แนวทางแผนเทรดในคู่สกุลเงินของตัว GU นะครับ GU เรายังมองเป็นแนวโน้มของเทรนขาขึ้นนะครับ เรายังให้ความสำคัญกับโซนแนวรับ swing low และแนวรับ swing high นะครับด้านล่างอยู่นะครับ <coughs> ดังนั้นตัวสกุลเงินตัวของ GU เช้านี้เราสังเกตนะครับว่ามาทดสอบโซนแนวรับ และมีสัญญาณ buy กลับขึ้นไปนะครับ ตรงจุดเนี้ยเราสามารถที่จะ buy กลับขึ้นไปได้นะครับ จากจังหวะจุดโซนแนวรับนี้ชุด PA buy กับตัวชุดนี้นะครับ เราจะเห็นนะครับชุดนี้เลย แล้วก็วาง stop loss เนี่ยไว้ที่ชุดกลับตัวนะครับ ก็จะวางไว้ที่ใต้ชุด swing low ชุดนี้ครับ ถ้าแนวรับนี้นะครับ รับไม่อยู่นะครับ เราก็จะมารอแนวรับที่ล่างข้างล่าง แล้วรอสัญญาณ PA buy เมื่อมีสัญญาณ PA buy เนี่ยเราก็จะ buy กลับขึ้นไป และไปเก็บ TP ที่ราคา 1.2949 นะครับนะนี่คือจุด TP ของเราตรงนี้นะครับ ส่วนนะครับ การวางคำสั่งซื้อขายล่วงหน้านะครับ เราจะวางคำสั่งที่โซน swing low แนวรับด้านล่างนี้นะครับ ก็จะวางคำสั่ง buy limit ไว้ที่โซนแนวรับราคา 1.26640 นะครับ stop loss ก็อยู่ที่ราคา 1.26425 TP ก็อยู่ที่ราคา 1.27949 นะครับ นี่เป็นแผนเทรดสกุลเงิน GU นะครับ